สวัสดีค่ะ พี่น้อง อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอม แต่ว่าหน่วยใหญ่คัก ปานมะพร้าวแกงอีหลีค่ะ อันนี้ต้นที่กลายเนาะ หลายต้นพี่น้อง เป็นประมาณยี่สิบต้นพุ่นละค่ะ หลายต้นกลายต้นใหญ่ สูง มากก็ใหญ่ค่ะ ปานมะพร้าวแกง อันนี้เก็บยังไม่หมด สิเอาไว้ให้ป้าเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดบุญ แจกข้าวลูกชายเพิ่น Yaisom ก็สิให้ซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้อง ช่วยกันทำบุญด้วย บ่ได้เอาเงินหรอกค่ะ อันนี้ลัมโบ้ โอ้ย ไปไหนไปด้วย ทางมะพร้าวพี่น้อง แต่ดวงเพิ่นก็เอาผ้าเลาะๆไว้เนาะ เอาไว้เฮ็ดไม้กวาด กวาดขี้หมู กวาดคอกหมูทำความสะอาด เพราะว่าใช้บ่อยใช้ประจำ ทุกวันวันละสองสามเวลาค่ะ มันเปลืองเนาะ เราต้องใช้เอง ทำเอง พอใช้ได้กับพ่อพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง <laughs> อันนี้ต้นเงาะพี่น้อง เงาะนี่ก็ยังหล่นอยู่เนาะ ใหญ่ขนาดนี้ก็ โอ้ย หล่นดีพี่น้อง น่าเสียดาย เดี๋ยว Yaisom จะแกะให้ดู ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> มือเดียวพี่น้อง เออ เพิ่นสิบ่ได้เป็นเมียผู้ใหญ่ละบาดนี้ บ่ได้แกะบ่ได้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเขาสิมีในอยู่บ่ค่ะ นี่ มีเด้อพี่น้อง มีนะคะ เงาะโรงเรียนพี่น้องเอ้ย นี่ ก็อยาก บ่อยากเห็นชัดปานใดเนาะค่ะ ในเขาก็ยังเนื้อ เนื้อในเขายังน้อยๆอยู่ ยังไม่เยอะ ยังนิดเดียวเอง อากาศก็ร้อนช่วงนี้ อันนี้สาย ไว้ฉีดพ่นฮอร์โมนแล้วก็ชีวภาพ ซื้อของบริษัทมาสี่ขวด ตอนแรกว่าสามขวดบ่แม่นค่ะ สี่ขวดราคา สองพัน บาท ยังบ่ได้ฉีดพ่นเลยพี่น้อง ตั้งแต่เกี่ยวข้าวดอค่ะ บ่แม่นเบิดอายุแล้วบ่ โอ้ย น่าเสียดายอยู่ คิดเบิ่ง ชีวภาพก็ยังบ่ได้ฉีดพ่น เคมีสิขนาดใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานี่แหละ เพี้ยน้ำมัน เพี้ยแป้ง มีต้นมะพร้าว ส่วนเงาะนี่ก็มีคือกัน เพี้ยน้ำมันดำๆนะ เต็ม แต่ก็เป็นมากให้ค่ะ ส่วนละมุด ดอกหล่นพี่น้อง บ่ได้กินแล้วค่ะ ละมุดก็ได้สวยมาเลย บ่ได้กินค่ะพี่น้อง ส่วนต้นนี้คือ น้ำดอกไม้สีทองพี่น้องตอนแรกตกใจไปใส่เบิด แต่ดวงเพิ่นห่อกันงัวกินนำค่ะ แล้วก็กันแดดเนาะกันแมงวันทองเจาะเอาไว้กินซุกค่ะ เก็บไปกินส้มก็หลายหน่วยแล้วอันนี้ก็ได้ต้นน้อยๆเหลือเลือกเขาก็บ่งาม ขนาดตัดแต่งแล้ว เอาไว้ต้นเขาใหญ่กว่านี้สิตัดแต่งอีกค่ะ เหลือเลือกบ่งาม แต่หมากใหญ่สวย น้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง ก็อยู่ในสวนเนาะปลูกไว้ก็พอได้กินค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลาะสวนยามเที่ยงเด้อค่ะ เครื่องก็ฮ้อนฮ้อน ส่วนมะม่วงน้ำดอกไม้ก็เพาะหลายต้นอยู่พี่น้อง เอาไปปลูกไว้ในคูซาใหญ่เนาะค่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> แลมโบ้ลาดหน้าลาดหลังอยู่ มักตามไป คือเด็กน้อยนี่แหละเนาะ ไปไหนไปด้วย มะพร้าวพี่น้อง ด้านท้ายสวนคือด้านทิศตะวันตก บ่ได้เข้าน้ำ บ่ได้ให้น้ำเขา ประมาณหนึ่งอาทิตย์ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ช่วงนี้ก็คือต่อท่อ พี วี ซี ต่อลงไปลงร่อง ท้ายสวน แล้วก็ปล่อยลงสระใหญ่ค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มให้น้ำใหม่ น้ำก็บ่ค่อยพอค่ะพี่น้อง อากาศก็ร้อนเนาะ ดินแห้ คือโคกดินแห้นี่ก็เป็นดินแห้งเร็วพี่น้อง แห้งเร็ว งามไว ปลูกหยังก็งามไวค่ะ อหลี แต่ว่าดินแห้งเร็ว บ่แม่นดินชุ่ม บ่แม่นดินทรายนะพี่น้อง ดินแห้ ก็คือสิฮู้เนาะ ดินแห้ก็มีเม็ดหินน้อยๆหลาย ผสมปนเป คลองคองแข้งเนาะ เวลาขุดก็ได้ เบิ่งเอาใบเขา ลูบเบิ่ง ลูบลง ใบลูบเบิด ส่วนด้านนี้ก็ให้น้ำประจำอยู่ ก็บ่ค่อยเป็นหยังปานใด ช่วงนี้มะพร้าวก็กำลังติดดอกติดจั่นติดหน่วยน้อยๆกันหลายพี่น้อง ต้องดูแลไว้ รู้สึกว่าสิเริ่มหลายขึ้นกว่าปีเก่าๆก่อนๆมานะพี่น้อง กว่าปีที่ผ่านมานั่นแหละ อันนี้คือท่อที่ต่อลงไปในร่องท้ายสวน เบิ่งทางผ่านพี่น้องมะพร้าวโคกหินแห่ ถ้าระบบน้ำดีโอ้ยบ่ให้เว้า อันนี้ก็อย่างว่าเนาะ มันงบเฮาบ่พอนี่แหละ งบประมาณยังไม่มีท่อ ท่อ พี วี ซี นี่ก็หลายพี่น้องเพราะว่าระบบน้ำแรกๆนะบ่จักหยังใส่ท่อ พี วี ซี ทั้งแตกทั้งหยังมีเบิดงัวเหยียบบ่เป็นเด้อพี่น้องใส่ท่อ พี วี ซี ระบบน้ำนะบ่เป็น อันนี้ต่อลงมาเลยนี่ ที่จริงต่อสุดร่องนี้ก็ได้คือกันค่ะ แต่อยากให้หมาเนาะเวลามานำแบบนี้ หมามักมาอาบน้ำค่ะ ก็เลยต้องได้มาอาบท้ายๆสวน <laughs> น้ำก็ไหลดีอยู่ค่ะ เครื่องก็ฮ้อนเนาะก็อยากสั่นๆแน่ แล้วก็อีกอย่างก็ไม่มีไม้กันสั่น ก็เลยมาประเดิมตื้มกันแบบนี้ก็เลย <laughs> ก็ขอโทษขออภัยอยากตาลายจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำไหล ใบไม้ออกก่อนเดี๋ยวจะไปติด ติดร่องทางปลายค่ะ ปล่อยลงร่องนี่แหละพี่น้องแล้วก็ไหลไป นี่ ค่อยๆไหลมานำร่องนี่แหละค่ะ ตั้งแต่ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงสระใหญ่ปลาก็บ่ตายค่ะ แล้วก็มีจอกแหนมาไว้ให้เขาด้วย ตั้งแต่ก่อนนั้นน่ะปลาตายทุกวันค่ะอันนี้อันนี้ ลืมคิดไปแต่ก่อนเนาะ ปล่อยให้ปลาตายตั้งหลาย เวลาปล่อยน้ำใหม่มากอะเย็นหั้นนะปลากะบ่เป็นหยังเนาะน้ำเย็นแต่ก่อนน้ำร้อนเพราะว่าน้ำตื้นมากน้ำแห้งอะไรค่ะพี่น้อง เพราะว่าสูบใส่มะพร้าว อันนี้ตัวอย่างจั่นมะพร้าวปีนี้เกิดใหม่ค่ะ มีจั่นเก่าจั่นใหม่ล่นแน่บ่ล่นแน่ แต่ก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เว้ากับพิษพิษถึกๆขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง